เมื่อ 2-3 ปีก่อน เคยพานักปฏิบัติธรรม เดินจงกรม ไม่ได้เดินจงกรมธรรมดานะ เดินไปเรื่อยๆโดยถอดรองเท้า ทางที่เดินก็ เป็นทางดินบ้างทางทรายบ้างทางกรวดบ้าง แล้วก็เป็นสนามหญ้าก็มี บางทีก็ ลัดเลาะเข้าไปในสวน ตอนนั้นเป็นตอนเช้านะ ฝนก็เพิ่งหยุด เพราะนั้นพื้นนี่มันก็เปียก แล้วก็มีมดนะ ออกมา มดมันออกมาจากรัง ตามทาง คนก็ พอเดิน ทีแรกๆก็สงบสำรวมนะ ตอนหลังก็ได้ยินเสียงนะปอแปะปอแปะ มีเสียงฝนนะเสียง คนเนี่ย ปัด คนปัดมดออกจากตัวเพราะมดเนี่ยมันไต่ขึ้นไป เข้าไป ตามขาเข้าไปในร่มผ้า นักปฏิบัติธรรมก็ หลายคนก็ เอามือปัด มดตามตัวตามขา นะ ความสงบสำรวมที่มีตั้งแต่แรกๆนี่ก็หายไปเลย พอเดินจบนะประมาณสัก40 นาทีได้ ก็มาสนทนากัน แล้วก็ถาม เขาว่าเนี่ย ไอ้เสียงที่ดังในระหว่างที่เดินจงกรมมันเสียงอะไรนะ หลายคนก็ตอบเป็นเสียง ปัดมดออกจากผ้าออกจากกางเกงออกจาก ขา ทำไมถึงปัดมด นะถามเขา ว่ามดมันกัด ก็บอกเขาว่าเนี่ยอันนี้ยังไม่ใช่เหตุผลที่ถูกต้องนะ มดกัดนี่ยังไม่ใช่เป็นเหตุผลหรือเป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้ เอามือปัดมัน อะไรคือสาเหตุ ก็มี หลายคนงงนะแล้วก็มีบางคนก็ตอบว่า เพราะมันเจ็บ นะ มดกัดแล้วมันก็เจ็บ ก็ยังไม่ถูกนะ ยังไม่ใช่สาเหตุ โดยตรงที่ทำให้เราเนี่ยเอามือปัดมัน ส่วนใหญ่ก็งงนะ แล้วก็มีบางคนก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ย เมื่อมันเจ็บก็ ไม่ชอบนะ ไม่อยากให้มันเจ็บ อยากให้มันหยุดเจ็บซะ ก็เลย เอามือปัดมดไป ก็ยังไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงนะไม่ใช่สาเหตุโดยตรง เมื่อมันเจ็บนะ มันก็ต้องมีความไม่ชอบนะความเจ็บก่อน ก่อนที่อยากจะให้ความเจ็บมันหยุดนี่ก็ต้องมีความไม่ชอบ ไม่ชอบความเจ็บความปวด ที่มดกัดนะมันจึงจะ เกิดความ อยากเกิดความปรารถนาให้ความ ปวดความเจ็บนั้นมันหยุดมันหายไป แต่นั่นก็ไม่ใช่สาเหตุโดยตรงทีเดียวนี่ที่ทำให้ เอามือปัดเนี่ย มันต้องมีความอยากจะให้มดเนี่ยมันนะหลุดไปจากตัวหรืออยากจะให้มดเนี่ยมันหยุดกัด อยากให้ความเจ็บมันหยุดไม่พอนะมันต้องมีความอยากต่อไปว่าอยากให้มดเนี่ยมันหยุดกัด อยากให้มดเนี่ยมัน หรือไม่ก็อยากให้มดนี่มันหลุดไปจากขา มันจะได้ไม่กัดนะ แต่ถามว่าที่พูดมานี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เอามือปัด หรือเปล่านะมันก็ยังไม่ใช่นะ จะเอามือปัดมดออกไปจากตัวได้มันต้องมีความอยากอีกอย่างหนึ่งนะ คืออยากปัดมด <laughs> นะ มันต้องมีความอยาก ปัดมดออกไปจากขาก่อน จึงจะลงมือนะปัดมด นี่จะดูเนี่ยนะ เพียงแค่ว่ามดกัดเนี่ยมันยังไม่ใช่สาเหตุ มันยังมีเหตุปัจจัยต่อเนื่องตามมา จนกระทั่ง ทำให้เราเนี่ย นะเอามือปัดมดจริงๆ เช่น เมื่อมดกัดแล้วมันก็เจ็บ เมื่อเจ็บแล้วเนี่ยมันต้องมีความไม่ชอบความเจ็บ นะ แล้วก็ตามมาด้วย อยากให้ความเจ็บมันหยุดอยากให้ความเจ็บมันหาย แล้วก็ตามมาด้วยอยากให้มดเนี่ยมันหยุดกัด อยากให้มดมันหลุดไปจากขา แล้วจึงมีความอยาก ที่จะปัดมันออกไปจากตัว ไอ้ความอยากที่จะปัดมันออกจากตัวนี่แหละนะเป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้ นะเรา ลงมือปัดมัน แต่ที่จริงมันยังมีอีกตัวหนึ่งนะมีอีกปัจจัยหนึ่งนะ ตอนที่มีความอยาก จะปัดมัน ออกไปจากตัวเนี่ย มันยังไม่ใช่เหตุปัจจัยล้วนๆนะที่ทำให้เราลงมือปัดมันนะ มันก็คล้ายกับเวลาเรานั่งอยู่บนศาลาแล้วเรา ปวดนะปวดฉี่นี่ตัวอย่างเนี่ย มันมีความอยากนะที่จะ ลงจากศาลานี้ไปเข้าห้องน้ำ แต่ทำไมเรา ไม่ทำอย่างนั้น นะ มันมีความอยากที่จะ เดินลงไปเข้าห้องน้ำเพราะ ปวดฉี่ หรือปวดขาก็ได้นะเราอยากจะเดินลงจากศาลา ยืดเส้นยืดสายแต่ทำไมเราไม่ทำ ความอยากอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะ มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าการขาดสติด้วย ตราบใดที่เรามีสติอยู่เนี่ยนะถึงแม้เราปวดฉี่ เราอยากจะ เดินลงไปเข้าห้องน้ำ แต่เนื่องจากนะ เรากำลังสวดมนต์อยู่เรากำลังฟังธรรมอยู่ เรามีสติ แม้มีความอยาก เราก็ไม่ทำตามความอยากนั้น เรียกว่ามีความยับยั้งชั่งใจเพราะมีสติ แต่ที่นักปฏิบัติธรรมหลายคนเนี่ยเขาเดินจงกรมไปแล้วเขา นะ เอามือปัด ขณะที่เดิน ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำเพราะต้องเดินอย่างมีสติอย่างมีสำรวมอย่างมีอาการสำรวม เพราะตอนนั้นเขาลืมตัวเขาขาดสติ นะความอยากจะปัดมดออกไป จากขาจากตัวเนี่ย มันแรงมากจน ขาดสติ หรือพอไม่มีสติมากำกับมันก็เลยเผลอ เอามือปัดนะ ถ้าพิจารณาดูอย่างนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เพราะมดกัดเนี่ยจึงเป็นสาเหตุนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะ มองแบบนี้แหละ ซึ่งเป็นการมองแบบตัดตอนนะ เอามือปัดเพราะว่ามดกัด มันไม่ใช่ มันยังมีเหตุปัจจัย มันยังมีอะไรตามมาหลังจากมดกัดเนี่ย สุดท้ายจนกระทั่งเรา เกิดความอยากที่จะเอามือปัดมัน และความอยากนั้นอย่างเดียวไม่พอต้องขาดสติด้วย หลายครั้งที่เราอยาก แต่เราก็ไม่ทำตามความอยากเพราะเรามีสติ อยากจะตักอาหารมากๆแต่ว่าเราไม่ทำเพราะเรามีสติเพราะเรานึกถึงคนอื่นที่เขา อยู่ข้างหลัง ที่เขาก็คงอยากจะกินนะ น่องไก่นะเหมือนกันนะ แทนที่จะตักสองเราก็ตักแค่หนึ่ง จริงๆเนี่ยถ้าเราพิจารณานะ ดู การกระทำของเรา หรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย บ่อยครั้งเรามองแบบตัดตอนนะ เราก็เลย ไปคิดว่าที่เราทำอย่างเงี้ยนะเป็นเพราะมดกัดแต่ที่จริงไม่ใช่ สาเหตุเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราคือความอยาก ประกอบกับการขาดสติ เป็นเพราะเรามองไม่ถี่ถ้วนนะ มองไม่ละเอียดเนี่ย เวลามีความทุกข์เนี่ยเราก็เลยมักจะ <coughs> มองออกไปนอกตัว มันก็คล้ายๆกับ คนหนึ่งนะ ชายผู้หนึ่งเนี่ยเดิน ไปเจอหินก้อนหนึ่ง ทีแรกก็เดินผ่านไปละ ตอนหลังเดินกลับมาแล้วก็แบกหินก้อนนั้น แล้วเขาก็บอกว่าโอ๊ยเหนื่อย หนัก เขามีความทุกข์ ถามเขาว่าที่เขาทุกข์นี่เพราะอะไรที่เขาเหนื่อยเพราะอะไร เขาบอกว่าเหนื่อยเพราะหินหนักเพราะหิน อันนี้ที่จริงไม่ใช่นะ ที่เขาเหนื่อยที่เขาหนักที่เขาทุกข์เพราะเขาแบกหิน หินไม่ได้ทำให้เขาหนัก หินไม่ได้ทำให้เขาเหนื่อยแต่เพราะการแบกหินต่างหาก คนส่วนใหญ่เนี่ยนะเหมือนกับชายคนเนี้ย เวลามีความทุกข์ ก็มาคิดว่าทุกข์เพราะหนี้สินทุกข์เพราะงานหนัก นะ ทุกข์เพราะเจ็บป่วย หรือทุกข์เพราะคำต่อว่าด่าทอของคนนั้นคนนี้ ที่จริงไม่ใช่ มันเป็นทุกข์เพราะแบกต่างหาก ใจที่ไปแบกนะ แบกหนี้ใจที่ แบกงาน ทั้งที่มันไม่ใช่เวลา เวลานอนเวลาพัก เวลาอยู่กับลูกกับหลานก็ยังแบกงาน หรือว่าไปเก็บ เอาคำต่อว่าด่าทอของเขาเอามา คิดเอามาทิ่มแทงจิตใจตัวเอง ตรงนี้ต่างหากที่เป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ ของเรา นะ แต่เป็นเพราะเรามองแบบตัดตอนเนี่ยเราก็เลยมองว่าเนี่ย เป็นเพราะหิน มันทำให้เราทุกข์ เป็นเพราะงาน หรือหนี้สิน นะทำให้เราเครียด เป็นเพราะคำต่อว่าด่าทอเขาทำให้เราโกรธไม่ใช่ อันนั้นมันสิ่งนอกตัว ถ้าเรามองแบบตัดตอนเนี่ยเราจะมองว่าเหตุแห่งความทุกข์มันอยู่นอกตัวเรา แต่ถ้าเรามองแบบละเอียดใคร่ครวญเนี่ยเราจะพบว่าเหตุแห่งความทุกข์อยู่ที่ใจเรา เป็นเพราะใจเราไปแบกเอาไว้ใจเราไปยึดมันเอาไว้ บางครั้งก็มีอาการอีกแบบหนึ่งนะเช่น หงุดหงิดเมื่อได้ยินเสียงดัง เสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงพูดคุย เสียงหมาเห่า แต่ถามว่าจริงๆเนี่ย ไอ้ความหงุดหงิดเนี่ยเกิดจาก เสียงที่มากระทบหูเราจริงหรือเปล่า ถ้ามองแบบตัดตอนก็เป็นอย่างนั้นแหละ เหมือนกับที่บอกว่าเหมือนกับที่พูดว่าเนี่ย เอามือปัดมดเพราะว่า มดกัดนะ อันนั้นเป็นการมองแบบตีขลุมนะ เป็นการมองแบบไม่ละเอียดนะเป็นการมองแบบตัดตอน แต่ที่จริงเนี่ย นะเสียงไม่ได้ทำให้เราหงุดหงิด แต่เพราะมันมี เหตุ ที่สำคัญกว่านั้นนะก็คือ ความรู้สึกในใจเรา นะความรังเกียจ ความไม่ชอบเสียงนั้น ถ้าหากว่าเราชอบเสียงนั้น เราจะหงุดหงิดไหมเราไม่หงุดหงิดหรือถ้าเรารู้สึกเฉยๆกับเสียงนั้นเราจะหงุดหงิดไหม เราก็ไม่หงุดหงิด แต่พอเราไม่ชอบเสียงนั้นนะ มันก็เลยเกิดความไม่พอใจ เกิดความไม่พอใจ เกิดความทุกข์ขึ้นมา ก็เลยเกิดความอยากให้เสียงนั้นมันหายไป แต่เมื่อเสียงมันไม่หาย มันก็เลยยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ นั่นจะเห็นได้ว่าเนี่ย เสียงจริงๆไม่ได้ทำให้เราทุกข์ไม่ทำให้เราหงุดหงิด แต่เพราะมีเหตุ นะ มากกว่านั้น ซึ่งล้วนแต่เป็นเหตุที่อยู่ในใจเราทั้งนั้นแหละ คือความรู้สึกลบกับเสียง นะ ความไม่ชอบเสียง นะจนกระทั่ง เกิดความอยากจะให้เสียงนั้นมันหายไป นะ เมื่อมันไม่หายนะก็ยิ่งทุกข์เพราะมันไม่สมอยาก การกระทำของคน ที่อยู่รอบตัวเราก็เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้เราหงุดหงิด แต่เป็นเพราะใจเราต่างหากที่ไม่ชอบ รู้สึกลบนะ ต่อคนคนนั้นต่อคำพูดหรือการกระทำของเขา ในทำนองเดียวกันนะความฟุ้งซ่านเนี่ยความฟุ้งซ่านหรือความคิดที่มันผุดขึ้นมาในหัวขณะที่เรา ภาวนาเนี่ย หลายคนบอกว่าภาวนาไม่ไหวเลยนะ เครียดมาก ถามว่าเครียดเพราะอะไรเพราะว่ามันฟุ้งเยอะเหลือเกิน ความคิดมันเยอะเหลือเกิน อันนั้นไม่ใช่ สาเหตุนะที่ทำให้เราทุกข์ทำให้เราเครียดเนี่ย มันฟุ้งถ้าเกิดว่าเฉยๆกับมัน นะ เราจะเครียดไหม เราไม่เครียดนะแต่เป็นเพราะเรารู้สึกลบกับมัน เราไม่ชอบ นะความฟุ้ง เรามีความคาดหวังว่ามาปฏิบัติแล้วมันต้องสงบ เพราะนั้นเนี่ยพอมันเกิดความฟุ้งหรือความคิดที่ไม่เชื้อเชิญขึ้นมา ก็เลยเกิดอาการผลักไส อาการผลักไสนี่แหละนะที่ทำให้เครียดที่ทำให้ทุกข์ ถ้าไม่ผลักไสมันเสียงมันจะดัง ยังไงนะ ใจก็ยังเป็นปกติได้แต่ทันทีที่ผลักไสแม้จะเป็นเสียงเพลงเสียงริงโทน เสียงค่อยเสียงเบาเพราะมันเป็นแค่เสียงกระซิบ ก็ยังหงุดหงิดได้ งั้นเราไม่ได้ทุกข์เราไม่ได้หงุดหงิดเพราะเสียงแต่ทุกข์เราหงุดหงิดเพราะ ความรู้สึกลบในใจ หรือเกิดอาการผลักไสมัน งั้นถ้าเราวางใจให้ถูกนะมันก็ใจก็เป็นปกติได้ วิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้ เราไม่ทุกข์ไม่หงุดหงิดนะไปกับ เสียงที่มากระทบหรือว่า ไอ้ความคิดที่มันเกิดขึ้นในใจคือรู้ทันมันเห็นมัน นะพอมีสติเห็นมันนะ อาการผลักไส มันก็หยุดไป พอเรากลับมารู้ตัวเข้าเนี่ยนะ ไอ้การเห็นด้วยสติหรือการรู้ตัวนี่ก็ เป็นเรื่องเดียวกันนะ พอเรารู้ตัวเข้า นะ ใจมันก็ไม่ไปผลักไสเสียงนั้น ใจมันก็ไม่ไปผลักไสเสียง ความคิดปรุงแต่งนั้น มันก็เกิดความสงบขึ้นมาได้ ไม่ไป ทำอะไรกับเสียงนั้นไม่ไปทำอะไรกับความคิด ฟุ้งปรุงแต่งเหล่านั้น อันนี้แหละที่เราเรียกว่ารู้ซื่อๆนะรู้ซื่อๆคือรู้ ว่ามีเสียงกระทบหูรู้ว่ามีความคิดเกิดขึ้นในใจแต่ว่าไม่ไปทำอะไรกับมัน เพราะถ้าไปทำอะไรกับมันเนี่ย ความทุกข์ตามมาเลยเช่นไปสู้รบตบมือกับมัน หรือไปแบกมันนะ ไอ้การไปสู้รบตบมือกับมันกับการแบกมันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละ ยิ่งผลักไสมันยิ่งก็ยิ่งจดจ่อ แต่พอเรามีสติเนี่ยสติมันทำให้ เกิดอาการที่เรียกว่ารู้ซื่อๆรู้เฉยๆแค่ดูเฉยๆไม่ทำอะไรกับมัน เมื่อเป็นไปยุ่งกับมันนะใจก็เป็นปกติได้ แต่ถ้าเกิดว่าสติเรายังอ่อนนะ เรายังไม่สามารถจะรู้ซื่อๆรู้เฉยๆได้ ถ้าทำยังไงนะจึงจะทำให้ ใจนี่ไม่ไปยุ่งนะไม่ไปรมรำพันตูไม่ไปแบกไม่ไปยึด หรือไม่จม นะเข้าไปในอารมณ์ที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากความคิดหรือสิ่งที่กระทบเหล่านั้น มันมีตัวนึงก็เป็นตัวช่วยนะคือการที่เรารู้จัก เอาใจเนี่ย หรือดึงจิตเนี่ยไปจดจ่อสิ่งอื่นแทน ถ้ายังดูมันไม่เป็นดูมันไม่ไหวดูมันทีไร โดนมันดูดเข้าไปทุกทีหรือดูมันทีไรกลายเป็นเข้าไปสู้กับมันเข้าไปผลักไสมัน ก็ต้องใช้วิธีอื่น ต้องรู้จักดึงจิตออกไปจดจ่ออยู่กับสิ่งอื่นแทน เพราะถ้าหากว่า ไม่ทำอย่างนั้นเนี่ย มันก็จะถูก ไอ้ เสียงก็ดีความคิดฟุ้งซ่านก็ดีคล้ายๆมันยั่วยุให้ ต้องไปทำอะไรกับมัน ซึ่งก็ตามมาด้วยความทุกข์นะ ให้เราต้องรู้จักนะรู้จักหา ตัวช่วย โดยเฉพาะในเวลาที่มัน มีความคิดฟุ้งหรือว่ามีความคิด เรียกว่า รุนแรงและบางทีมันไม่ใช่เป็นความคิดมันเป็น ความทรงจำภาพทรงจำเกี่ยวกับอดีต ที่รุนแรง ที่ทำให้เกิดอารมณ์ตามมาเช่นความโกรธความเศร้าความรู้สึกผิด บางครั้งนี่มันรุนแรงมาก นะจนกระทั่งสติเอาไม่อยู่ ไม่สามารถที่จะรู้ซื่อๆรู้เฉยๆได้ เราก็ต้องหาสิ่งอื่นมาเป็นตัวช่วย ก็คือเอาใจนี่ไปจดจ่อไปรับรู้สิ่งอื่นแทน สิ่งที่ทำให้ใจเราเนี่ยหลุดจากความคิด หลุดจากอารมณ์ หรือหลุดจากความทรงจำ ที่มันมีพลังมาก อย่างที่บอกไว้เมื่อวานเนี่ยนะบางคนที่เขามีอารมณ์ปั่นป่วน เพราะมีประสบการณ์ในอดีตที่เจ็บปวดแล้วมัน ถูกเก็บกดมานาน พอมันท่วมท้นทะลักทลายนี่ นะ มันเหมือนกับพายุเลยนะ มันเหมือนกับคลื่นลมที่แรงหรือคลื่นทะเลที่แรง จิตใจปั่นป่วนเหมือนเรือที่ก็โคลงไปโคลงมา จะทำงั้นได้เนี่ยมันต้องมีตัวช่วยนะ เช่นถ้ามีสมอก็เอาสมอนี่ไปยึดนะไปเกาะไว้กับอะไรสักอย่างหนึ่ง นะถ้ามีสมอไปเกาะกับ กับหิน ที่อยู่ข้างล่าง มันก็ช่วยยึดเรือไว้ไม่ให้โคลงเคลงหรืออับปางไปเพราะลมพายุ บางครั้งจิตใจเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ เราก็ต้องหาอะไรให้จิตมันเกาะ บางคน นะ สิ่งที่ช่วยให้จิตนะ สงบได้ ก็คือการให้ความ สนใจรับรู้กับสิ่งนอกตัว เช่นต้นไม้ดอกไม้ หรือว่า ใบไม้ที่มันกำลังไหว ผู้คนที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมา พอจิตไปรับรู้สิ่งนั้นแทนเนี่ยมันก็ออกจากอารมณ์ ออกจากความทรงจำ ที่เจ็บปวดได้ บางคนอาจจะไม่ใช่ภาพที่เห็นแต่ว่าอาจจะเป็น เสียงที่ได้ยินนะ เวลามันปั่นป่วนเนี่ย เอาจิตไปเกาะอยู่กับเสียง เสียงนกเสียงคนเสียงรถที่ผ่านไปผ่านมาเสียงลม มันก็ช่วยทำให้จิตเนี่ยหลุดจากอารมณ์ เหล่านั้นได้ บางคนก็จะพบว่าโอ้ ถ้าเอาจิตมาเกาะหรือมารับรู้กับความรู้สึก ทางกาย เช่นมือที่กำลัง วางอยู่บนตักนะเท้าที่กำลังเหยียบพื้น หรือว่าหลังที่กำลังพิงอยู่กับพนัก เอาใจไปรับรู้ตรงนั้นแทนเนี่ยมันก็หลุดจากอารมณ์ นะที่ปั่นป่วนทำให้ใจเนี่ยนะค่อยตั้งมั่นขึ้นมาหน่อย บางทีก็อาศัยอิริยาบถที่เราสร้างขึ้นมาเองนะเช่นการยกมือคนที่ยกมือ เพื่อสร้างความรู้สึกตัวเนี่ยพอจิตมันปั่นป่วนมากๆเนี่ย พอเรายกมือปุ๊บเนี่ยจิตมัน มีสติได้ไวความรู้สึกตัวมันกลับมาได้เร็ว หรือคลึงนิ้วนะพลิกมือไปพลิกมือมาเนี่ย เอาจิตไปอยู่ตรงนั้น นะ อันนี้เราว่า หาอะไรให้จิตมันเกาะ เหมือนกับเรือที่มันมีสมอนะ ถ้าสมอได้เกาะกับอะไรสักอย่าง มันก็จะ ไม่ถูก คลื่น ลม หรือว่าคลื่นทะเลนี่ พัดพาจนกระทั่งอับปางได้ หลายคนเนี่ยเวลาฟัง เวลาจิตว้าวุ่นฟุ้งซ่านเนี่ยได้ฟังธรรมะ นะ ได้ฟังเทศธรรมะ นะหรือว่าได้ดูการบรรยายธรรมทาง YouTube เนี่ย ก็จะรู้สึกว่า ใจมันสงบลง นะ หลายคนรู้สึกเพลินกับการฟังธรรม แล้วเขาก็แปลกใจว่าทำไมพอหยุดฟังธรรม จิตใจมันก็ว้าวุ่นเหมือนเดิม อันนั้นก็เพราะตอนที่เขาฟังธรรมเนี่ยใจเขาไปเกาะอยู่กับเสียงอยู่กับการบรรยาย หรือบางทีก็ครุ่นหรือบางทีก็คิดตามไปด้วย ตอนนั้นแหละที่ทำให้จิตเนี่ยมันหลุดออกไปจาก อดีตที่เจ็บปวด หรือว่าอนาคตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนที่ทำให้กังวล ถ้าอยู่ว่างๆเฉยๆเนี่ยใจมันก็ไหลไปอดีตไหลไปอนาคตทำให้เกิดความทุกข์ จนกระทั่งบางทีเกิดความปั่นป่วน นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาใจไปเกาะอยู่กับอะไรสักอย่าง จะเป็นภาพ นะจะเป็นเสียง จะเป็นสัมผัสทางกาย นะ มันก็ช่วยทำให้ จิตเนี่ยหลุดจาก ความคิดและอารมณ์โดยเฉพาะที่มัน เป็นหลุมความคิดหรือเป็นร่องอารมณ์ที่ตกอยู่เป็นประจำเนี่ย พอมีที่เกาะแล้วเนี่ยมันก็หลุดออกมาได้ อันนี้เราเป็นตัวช่วยนะซึ่งเราแต่ละคนต้องรู้นะต้องรู้ว่า ให้เรามี ตัวช่วยอะไรที่ มันจะช่วยทำให้จิตของเราเนี่ย นะ หลุดจากร่องความคิดหรือหลุมอารมณ์ หรือ ทำให้ไม่ปั่นป่วนไปตามพายุอารมณ์นะ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความชอบ นะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนพอโกรธมากๆเนี่ยเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจอยู่กับท้องพองยุบใจมันก็สงบ แต่บางคนเอาจิตไปอยู่กับลมหายใจยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ นะแต่พอเอาจิตมาอยู่กับเสียงนะเสียงภายนอกรอบตัวแล้ว จิตมันก็หลุดออกจากอารมณ์ได้ แม้จะชั่วคราว แต่ละคนเนี่ยก็จะ มีสิ่งชอบหรือว่าสิ่งที่ ช่วยตัวช่วยที่เหมาะกับตัวเองไม่เหมือนกัน นะบางคน ตัวช่วยคือภาพหรือรูปบางคนตัวช่วยคือเสียงบางคนตัวช่วยคือสิ่งสัมผัส แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวช่วยเฉพาะหน้านะ ถ้าจะให้ได้ผลจริงๆเนี่ยนะเราก็ต้อง หมั่นเจริญสติให้สติเนี่ยเข้ามาเป็นตัวช่วยที่ ใช้การได้นะ เรียกว่าไม่ว่าเวลาไหนก็ตาม และถ้าดีก็ต้องรู้จักจัดการกับอารมณ์ที่มันคั่งค้าง ถ้าหากว่าแผลมันยังไม่รับการเยียวยาเนี่ยมันก็จะมี อดีตที่เจ็บปวดมาคอยหลอกหลอนนะหรือคอยทิ่มแทง แต่เมื่อถ้าหากว่าจัดการกับ ตัวความเจ็บปวดนั้นได้นะที่เขาเรียกเป็นแผลในใจเนี่ย เช่น เวลาเช่นมีความโกรธมากก็ให้อภัยก็ไปซะแผ่เมตตา หรือมีความรู้สึกผิดนะก็ รู้จักขอขมาขอโทษ นะ เป็นต้นเนี่ยมันก็ทำให้อารมณ์พวกนี้เนี่ยมันก็ไม่มารบกวนจิตใจต่อไป แต่ที่สำคัญคือว่าเราแต่ละคนเนี่ยเมื่อเราปฏิบัตินะมาดูจิตดูใจของเราบ่อยๆต้องให้รู้นะว่า จริงๆแล้วเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันไม่ได้สิ่งนอกตัว นะมันอยู่ที่ใจของเรา แล้วเราต้องแก้ที่ใจของเรานะความทุกข์ใจมันจึงจะคลี่คลายบรรเทาได้ ชาตินี้เพียงเท่านี้นะเอากราบพระ